สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี เป็นใบหน้าใหม่นะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้นบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ เพราะมันสามารถกระพริบตาได้ด้วย โอ้โห มันจะเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีหน้าไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ว้าว เรามาดูหน้าแรกกันเลยดีกว่า อุ้ยบอกเลยว่ามันเท่มากๆ อุ้ยมันกระพริบตาได้ด้วย มีคงมีคิ้ว ใบหน้าใหม่ของเรานะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ตามสีร่างกายของเราเลย บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ และใบหน้าที่สองของเรานะคะ บอกเลยว่าเป็นผู้หญิงแน่นอน โอ้โห ตาโตโตแถมทาลิปสติกสีชมพูด้วย ของมันก็ต้องมีไง เราก็ไปรับกันได้นะคะน้องๆต้องใส่แล้วแหละและใบหน้าที่ 3 ของเรานะคะ บอกเลยว่าเท่ชะมุดเลยอ่ะโอ้โห คิ้วเข้มตาโต โอ้โห มีอมยิ้มด้วยน่ะ มันก็ต้องมีไงเท่ขนาดนี้ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูเลยนะว่ารับยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ให้น้องๆนะคะ เข้ามาที่โปรไฟล์ของตัวเองนะคะ พิมพ์ Avatar Shop ก็ได้นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าฟรี แล้วไปที่คำว่า Avatar Shop จากนั้นนะคะให้น้องๆเลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีใบหน้าทั้งหมด 3 ใบหน้านะคะ ที่เข้ามาใหม่คือ อันนี้เลย 1 นะคะ 2 แล้วก็อันนี้เลยค่ะ 3 น้องๆสามารถไปรับได้นะคะ เพียงพิมพ์คำว่าฟรีเท่านั้นนะคะ ไม่ยากเลย ส่วนอันนี้นะคะที่เป็นกิ้งก่านะน้องๆสามารถไปรับได้นะคะ ยังมีเวลารับอยู่เด้อ เราไปกดรับกันเลยดีกว่า พอน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดคำว่า get แล้วก็ get now เลยค่ะ ทั้งหมด 3 ชิ้นไปเลยนะ บอกเลยว่าของมันต้องมี ชิ้นที่ 2 ก็ทำเหมือนกันค่ะ เราก็กดคำว่า get นะคะ แล้วก็ get now เราก็จะได้ของเลย นี้เลยเราก็ได้มาแล้ว ชิ้นที่ 3 นะคะ บอกเลยว่ามันน่ารักมากพี่แป้งชอบมากกด get now ไปเลยค่ะ น่าจะเป็นแบบรูปแบบหน้าใหม่นะคะ น้องๆที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะยังไงก็ไปรับกันนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมไปรับกันนะ บ๊ายบายค่ะ